สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 698 ค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 19 ค่ะ เดือนธันวาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ น้องสุภาจัดโปรค่ะพี่ๆค่ะ องค์ละ 200 บาทนะคะ 200 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆขายาวๆยาวๆถึงปีใหม่เลยนะคะ ถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ โปรต้อนรับปีใหม่นะคะพี่ๆขา200 บาททุกรายการจ้ะ เมื่อวานไม่สบายนะคะพี่ๆขาช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยนะคะ น้องสุภาป่วยบ่อย แต่วันนี้หายแล้วนะคะ มาเจอกับพี่ๆเช่นเคยจ้ะ โอเคค่ะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะน้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ1วันน้องมาเจอพี่ๆ2รอบนะคะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่1ของเช้าวันศุกร์จะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยรายการที่1นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2หลวงปู่ฟันจ้ะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เหรียญรุ่นแรกค่ะพี่ๆขาปี 2507 ค่ะศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจ้ะต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะพี่ๆขา พระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมนะคะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขาพระปิดตาหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นพระปิดตายันยุ่งค่ะของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ๆขาด้านหลังมีต่อโค้ดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5พระนเรศ โทษทีค่ะพี่ๆขารายการที่5สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ปี 2518 จ้ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ มีต่อโค้ดค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นเสมาหลวงพ่อเงินจ้ะ เสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานจ้ะ เสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการที่ 6จ้ะต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 หลวงพ่อโสธรจ้ะหลวงพ่อโสธรปี 2460 นะคะ 2460 จ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ มีเลี่ยมเก็บขอบข้างค่ะพี่ขา หลวงพ่อโสธรรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 สมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จพิมพ์พระประธานนะคะ รายการที่ 8 จ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา เนื้อแตกลายงานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าจ้ะ หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะคะพี่ๆขารายการที่ 9 จ้ะ เก่าสวยค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแซะนะคะ มีรอยจานยันหน้าหลังนะคะพี่ๆขา พระปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแซะนะคะ รายการที่ 10จ้ะต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นเหรียญหล่อใบขี้เหล็กสมเด็จลุนจ้ะ เหรียญหล่อใบขี้เหล็กสมเด็จลุนนะคะ มีรอยจานด้านหลังนะคะพี่ๆขา สมเด็จลุนรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะ 12 หลวงพ่อสดค่ะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำจากรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ 13 เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆขา พระศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เป็นเนื้อดินจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ 14 เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหน้าลงยานะคะพี่ๆขาปี 2532 นะคะ วิสาขบูชาไตรลักษณ์นะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ 15 เป็นพระท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานค่ะพี่ๆขารายการที่ 15 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นเสือหลวงพ่อสายค่ะพี่ๆขาเสือหลวงพ่อสายวัดคลองด่านนะคะ ฐานสูงจ้ะ เสือหลวงพ่อสายวัดคลองด่านนะคะ รายการที่ 16 จ้ะ มีอุดกิ่งด้วยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะ 17 หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจากปี 2521 ค่ะพี่ขา ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ เหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะ วัดท่าซุงจ้ะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ 18 หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ๆค่ะ ปี 2484 จ้ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ลาผลภูลทวีจ้ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะพี่ๆขา รายการที่ 19 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนปลุกกุมารค่ะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ขึ้นคอได้สวยๆเลยจ้ะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พระขุนแผนปลุกกุมารของหลวงพ่อกวยจ้ะ วัดโคสิตารามค่ะพี่ๆขารายการที่ 20 จ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ 200 บาทค่ะพี่ๆขา200 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องสุภาจะส่งให้จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขาวันนี้ก็ครบแล้วนะคะ ทั้ง 20 รายการจ้ะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ ต่อสายทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ขาที่เบอร์ 084 จ้ะ 7211933 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ